โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Time TV นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft StoneBlock ครับผมนะครับ E StoneBlock ใน episode ที่ 2 ครับผมนะฮะหลังจาก EP แรกผมว่าค่อนข้างที่จะพูดแล้วก็มี bug พอสมควรเลยครับผมนะฮะแล้วก็พูดแปลกๆเนาะนะฮะคือแบบไม่ค่อย ต่อเนื่องเท่าไหร่ครับผมวันนี้เราก็จะมาสานต่อตำนานที่เราได้ก่อกันเอาไว้ครับผมนะครับโอเคนะฮะ โอเคครับผมโดยอย่างแรกที่ผมจะให้คุณดูก็คือตอนนี้ผมทำการขยายห้องครับผมนะฮะให้มันใหญ่ขึ้นนะผมนะฮะแล้วก็ตกแต่งลวดลายเล็กน้อยครับผมนะฮะนี่นะฮะจริงๆก็ทำไว้เพื่อความแหละไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกนะฮะ โอเคเนาะแล้วก็ทีนี้ครับผมนะหลังจากที่ผมไปทำไอ้เนี่ยทำขยายห้องเนี่ยสิ่งที่ผมได้พบเจอก็คือตอนนี้ครับผม หินของผมนี่ใกล้จะเต็มกระเป๋าแล้วผมนะครับโอเคนะฮะซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาทำกล่องครับผมแต่กล่องที่ผมจะทำนี้ไม่ใช่กล่องธรรมดาแต่เป็นกล่องที่ทำมาจาก หินครับผมนะฮะจะงงเฮ้ยพี่มันทำได้ด้วยเหรอนะฮะทำได้ครับผมนะฮะมันเป็น mod นะฮะ โอเคครับผมโดยสิ่งที่ผมทำครับผมนะฮะก็คือเอาหินมานั่นแหละครับผมนะครับจากนั้นไอ้คุณครับเจ้านี่ครับผมนะฮะ cobblestone part นะผมนะครับคุณครับมา4อันนะผมนะครับ1 2 3 4ครับผมนะครับนี่นะฮะ คุณก็จะได้เป็นเจ้า cobblestone part มาหน้าตาแบบนี้นะฮะนี่ครับผมนะครับโอเค จากนั้นคุณได้เจ้านี่มาครับผมคุณทำการ craft ครับผมให้เป็นกล่องครับผมแบบนี้นะฮะนี่ผมก็จะเป็น cobblestone chest ออกมานั่นเองครับผมนะครับนี่นะฮะมีกล่องหินแล้วนะฮะ เปิดมาข้างในก็จะเป็นกล่องทั่วไปเท่ากับกล่องปกติครับผมนะครับ ผมมาทำสัก2อันแล้วกันนะฮะเพราะว่าเราโรยหินครับผมนะฮะ1 2 3 4นะฮะแล้วก็ครับต่อครับผม อยู่ตรงนี้นะฮะนี่ครับผมโอเคครับปุ๊บนี่นะฮะเราก็ได้ ตอนเชฟไม่กล่องหนึ่งแล้วผมนะครับนี่นะฮะเราก็จะ แต่ก่อนที่เราจะเก็บหินลงไปครับผมนะฮะโอเคเก็บหินไปครับผมจริงๆก่อนเราจะเก็บนะเราสามารถที่จะ อัดหินให้เป็นก้อนให้เป็นแบบบล็อกได้ด้วยวิธีการแบบนี้ครับผมสามารถที่จะ compress มันได้ผมนะปึ๊บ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 นี่นะฮะอัดมันได้ผม mod เอ compressor ผมเคยรีวิวไปครับผมนะฮะ ทำให้เราใช้พื้นที่เก็บของน้อยลงครับผมนะฮะ เอาแล้วหินเราเต็มกระเป๋าใช่ไหมเดี๋ยวดูจะเหลือเท่าไหร่ครับผมนะฮะ โอเคนะฮะ เราจะ compress ให้หมดเลยครับผมนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าในเวอร์ชันที่ผมจะปล่อยออกมาเนี่ยครับผมนะครับไม่ทำการอัปเดตเอีย compressor ร้อยแล้วผมนะโดยมาสามารถที่จะเอาบล็อกนี้กลับมาแปรรูปคืนได้ผมถ้าเป็นตอนที่ผมแจกก่อนอันนี้ยังเอาแปรรูปคืนไม่ได้นะฮะ แล้วก็ดูว่าผมในกระเป๋าตอนนี้ผมค่อนข้างจะโล่งเลยครับผมนะครับนี่นะฮะ ใช้สล็อตแค่2สล็อตเองครับผมนะบอกเลยว่าจากเมื่อกี้นี่เต็มกระเป๋าตอนนี้ก็เหลือแค่เนี่ยเหลือแค่นี้ครับผมนะบอกเลยว่า ชิวๆครับผมนะฮะ แหมไม่ต้องห่วงของเต็มนะฮะเรียบร้อยครับผมนะครับโอเค ทีนี้นะฮะ เขาก่อนเนี่ยนะครับผมพูดถึงสิ่งที่ผมทำครั้งที่แล้วไว้ทำไม่สำเร็จนะฮะนั่นก็คือผมต้องการ string จากต้นไม้ต้นนี้แต่ว่าผมไม่สามารถเอามันได้เนื่องจากมัน bug นะฮะนั่นคือครุกมันไม่ยอม ก็เกี่ยวแล้วมัน drop string นะแต่คราวนี้นะผมทำการแก้แล้วผมได้ดูเป็นยังไงผมนะฮะ โอเคปุ๊บมันก็ทำการ drop string เรียบร้อยแล้วผมนะครับนี่นะฮะแต่ก็ทุบเวลาใช้หนึ่งครับผมนะฮะก็101นะฮะ มาตัดภาพที่ผมกำลังคลุกมันไปก็ได้หรือจะเก็บไว้ดีครับผมนะครับโอเคแล้วก็คลุกมันไปครับผมนะฮะคลุกมันไปนะฮะแล้วก็รอไปครับผม โอเคนะฮะ เสร็จแล้วผม สุดท้ายแล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับผมนะฮะ ตอนนี้53 อันโคตรเยอะครับผมนะฮะโอเคเราต้นไม้ต้นนี้ไปด้วยครับผมนะฮะ ตัดไปครับผมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บมีเต็งอยู่อันหนึ่งครับผมนะฮะ โอเคเรามีไม้เรามี ไม้แล้วเรามีเส้นใยแล้วใช่ไหมทีนี้เราจะทำ item ชิ้นใหม่กันนั่นคือเจ้า sieve เอาไว้กรองของนั่นเอง คริสกา Factory จะชินแล้วผมนะฮะก็คือเราต้องทำที่กรองครับผมนะครับ โดยที่ผมจะทำก็ผมจะทำเจ้านี้ก่อนคือนี่คือสกรีนนะผมนะฮะเอาไว้เป็นตัวเหมือนเป็นตัวเป็นแบบตัวกรองเองครับผมสกรีนแล้วก็ผมจะทำตัวฐานของ sieve ครับผมนะครับ โอเคการ craft sieve นะฮะเราจะต้องใช้ไม้ล็อกครับผมนะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ใช้ stick นะฮะปึ๊บ นี่ครับผมแล้วก็จะหาการ craft sieve ครับผมอยู่นี่นะฮะ นี่วิธีการ craft sieve ก็คือใช้ ไม้ stick 2อันแล้วก็ไม้ plank 4อันแล้วก็วางด้วยแล้วก็ตรงกลางวางเป็น สกรีนนะผม2อันนะครับปุ๊บนี่ออกมาเป็นเจ้า sieve ก็ผมนะครับนี่นะฮะเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะผมนะฮะไว้กรองได้นั่นเองครับผม โดยสิ่งที่เจ้า sieve เนี่ยมันกรองได้เดี๋ยวผมทำกล่องเพิ่มก่อนนะผมนะไว้เก็บนะฮะ โอเคเอาเป็น เดี๋ยวเราเอาหินออกมาจากกล่องก่อนครับผมนะครับปึ๊บ สัก 4-5 อันนะผมนะ4-5 stack ครับผมเดี๋ยวเราแปลงเป็นหินธรรมดาก่อนนะฮะ ปึ๊บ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 โอเคครับผมแล้วก็ ทำเป็นกล่องหินเพิ่มผมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะฮะอาจจะทำ หินเยอะหน่อยเนาะนะครับทำอีกอันหนึ่งครับผม โอเคนะฮะเรียบร้อยทำกล่องหินมา3กล่องนะครับ ใครอันนึงเนาะ โอเคอีกกล่องหนึ่งครับผม เรียบร้อยนะครบแล้วนะฮะ3กล่องนะฮะเดี๋ยวมาไปตรงนี้ครับผม ถามว่าทำไมผมทำมา3กล่องนะเพราะมันเกี่ยวกับกำดับการกรองของเจ้า sieve ครับผมนะครับโอเค โดย sieve นะผมมันสามารถที่จะ กรองพวก item ที่เพื่อบล็อกไม่ใช่ item เป็นบล็อกนะที่มันเป็นพวกร่วนอย่างเช่น dust หรือทรายหรือดินอะไรอย่างงี้สามารถกรองได้ผมจะเอา dust มากรองให้ดูก่อนผมนะปุ๊บนี่นะฮะ นี่ผมก็ได้เป็น powdered iron แล้วก็ redstone มาผมนะบอกเลยว่าโชคดีครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บที่ของกรองจากเจ้า dust นะฮะ ไว้กล่องที่3เนี่ยผมนะครับปึ๊บ โอเคนะครับใส่ไป redstone นะฮะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาอื่นมากรองด้วยครับผมนะฮะแต่ว่า ถ้าจะแปรรูปเดี๋ยวผมสามารถที่จะเอาเนี่ยแปรรูปได้เลยครับผมนะฮะเรามีหินอยู่ใช่ไหมนะฮะ เราก็เอาค้อนเนี่ยผมนะครับไอ้ค้อน hammer ตัว hammer ที่เรามีเนี่ย ทุบได้เลยครับผมนะครับเราสามารถแปรรูปเป็นบล็อกนี้ได้ผมนะปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวจะแปรรูปให้หมดเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเรามีหินเยอะมากครับผมนะฮะ โอเคนะครับปึ๊บ โอเคแล้วก็ทุบนะฮะ โอเคทุบเป็น gravel ครับผมนะครับนี่นะฮะก็จะกลายเป็น gravel gravel ไปกรองได้ครับผม โอเคนะฮะเรามี gravel ครับผม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเรากรองเป็น gravel นะฮะ เรียบร้อยครับผมเป็น gravel ครับผม ทำเป็น gravel ทั้งหมดกี่อันเอ่ย19อันใช่ป่ะนะฮะ23อันนะฮะ โอเคเราก็จะแบ่งมาส่วนหนึ่งครับผมนะฮะเราจะเอามาทำเป็น dirt ครับผมนะฮะเพราะว่าเราสามารถกรอง dirt ได้ครับผมนะฮะ เมื่อกี้เรามี23ใช่ไหม โอเค23อัน3นะฮะ ปึ๊บ โอเคครับผมเดี๋ยวเราทุบผมให้มันกลายเป็น dirt ก่อนครับผมนะครับ นี่ผมได้ dirt มานะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บจริงๆเราเอาอีกต้องทำเป็นอันนี้ดีกว่า2อันนะผมนะครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บโอเคทุบอีกครับผม มันกลายเป็น dirt นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคนะเรามี dirt อยู่14อันนะผมนะฮะ ทีนี้เราก็จะเอาไอ้ dirt เนี้ยผมมาทุบอีกครับผมนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเอา dirt มาทุบอีกเอาเก็บไว้บางส่วนผม โอเค ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นทรายครับผมนะฮะ โอเคกลายเป็นทรายครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ เราก็เอาทรายเนี่ยมาทุบอีกรอบหนึ่งครับผมนะฮะ โอเค แล้วมันก็จะกลายเป็น dust นะฮะเป็น dust block ที่เราผมกรองตอนต้นนั่นเองครับผมเคยดูคลิปแล้วน่าจะรู้แล้วเนาะนะฮะนี่ก็มาพูดซ้ำอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า เราจะกรองไอ้หมดนี่ครับผมนะว่ามันจะได้อะไรกันบ้างครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเอาเป็น gravel dirt sand แล้วก็ dust นะครับมากรองครับผมนะฮะ จริงๆเราควรทำ4กล่องนะครับเพราะว่ามันมี4อันนะผมนะฮะ กรองด้วย4บล็อกนะฮะทำกล่องเพิ่ม อยู่กล่องนี้นะฮะเอา stone มาอีกครับผม1 โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะ ทำเพิ่มตรงกล่องไอหินเพิ่มก่อนนะผม โอเคแผ่นหินอยู่ไหนครับผมต้องรูปหินก่อนนะผมเกือบลืมนะปึ๊บปึ๊บ โอเคแล้วก็ทำไอแผ่นหินนะผมนะฮะ1 2 3 4นะฮะโอเค4ครับผม ทำกล่องปึ๊บเรียบร้อยนะฮะโอเคเอากล่องไปวางครับผม ปึ๊บเรียบร้อยนะฮะก็จะเรียงลำดับครับผมนะฮะเดี๋ยวเอากล่องที่ดัสมาใส่ไว้กล่องท้ายผมนะฮะ โอเคใส่ลงไปกล่องสุดท้ายครับผม ปึ๊บปึ๊บนะฮะเรียบร้อยนะฮะ โอเคแล้วก็หยิบดัสออกมาครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มกรองจาก gravel ก่อนนะผมนะฮะ โอเคก็ผม ก็ได้เป็นแบบนี้ออกมาผมจะเป็นเศษแร่ออกมาครับผมครับเขาเรียกว่า Ore Debris ครับผมนะฮะเป็นเศษแร่ผมก็จะมีของ ในไหมครับปกติแล้วก็จะมีของ จาก mod ครับผมนะฮะ โอเคเราก็กองไปก็ให้หมดเลยแล้วกันนะผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็มีโอกาสได้ flint อะไรอย่างงี้ด้วยครับผมนะฮะ โอเคกองไปครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับผม กองหมดแล้วเนาะนะฮะ อันนี้ได้อะไรบ้างครับผมนะฮะเราได้ flint 8อันนะผมนะฮะได้เหล็ก ไอ้เหล็กแตกเนี่ย21อันได้ copper แตก14อันได้ tin ที่แตกเนี่ย10อันได้ lead แตกมา4อันแล้วก็ได้ ทองแตกคราวนี้กองเศษแร่ทองมา8อันครับผมนะฮะ โอเคเราจะเก็บใส่ กล่องที่1ครับผมนะฮะไปครับผมโอเค flint นะฮะมี flint มีเหล็ก เลยมี ทองแดง มี tin มี lead นะฮะแล้วก็มีทองครับผมนะครับที่มัน drop มาจากกล่องนี้นะฮะ รู้สึกมันจะ drop coal ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมแต่ coal เก็บไว้ที่ตัวก่อนนะครับมี lapis ด้วยนะฮะ รู้สึกว่า gravel จะ drop ของได้เยอะรวมไปถึงมีโอกาส drop เพชรด้วยนะฮะบอกไว้ก่อนนะจุก gravel เนี่ยผมนะครับ โอเคต่อมาผม dirt นะฮะเดี๋ยวเรามาลองกองเราได้กันบ้างครับผมนะฮะ โอเคกองไปผม ก็ได้เป็นเศษหินครับผมนะฮะ ปึ๊บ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 แล้วก็มีโอกาส drop เมล็ดพืชครับผมนะฮะ หินจะเยอะกว่าครับผมนะครับปึ๊บปึ๊บโอเคได้มา23อันนะฮะแล้วก็เป็น เมล็ดพืชเนาะนะฮะแล้วก็ได้เมล็ดแปลกๆด้วยก็จะมีเมล็ด grass seed ที่สำคัญนะผมเลยสำคัญมากนะครับแล้วก็ มี pumpkin seed แล้วก็ potato seed ก็ผมคือไปปลูกผักนั่นเองครับผมนะฮะ ก็ไปที่ดีครับผมได้ของดีนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะ craft ไอ้เจ้าเศษหินเนี่ยให้กลายเป็นหินเลยละกันนะผม โอเคนะปึ๊บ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  โอเคแล้วเศษ3อันไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราเก็บใส่กล่องที่ผมนะกล่องที่2นะฮะ ไม่เดี๋ยวไปกล่องสุดท้ายเลยกล่องสุดท้ายมันเสร็จไปแล้วกล่องที่2แล้วกันนะฮะเดินก็ผม โอเคเราใส่ เศษหินนะฮะปึ๊บ เมล็ดพืช เมล็ดแตงโมใช่ไหมนะครับอันนี้เมล็ด grass seed สำคัญแล้วก็ เม็ด potato แล้วก็ pumpkin นะผมนะฮะ โอเคนะครับต่อมาผมจะลองกรองทรายกันดูครับผมนะฮะ ปึ๊บโอเคกรองดูครับผมก็ได้เป็น slag ออกมาครับผมนะฮะ รู้สึกว่าจะไม่ค่อย drop ของ mod นะแต่จะ drop พวกเป็นเมล็ด cocoa bean ด้วยครับผมนะฮะมีเมล็ดพืช cocoa bean ด้วยนะครับ drop เป็น slag อะไรอย่างงี้ครับผมนะฮะแล้วก็เก็บไปครับผม ปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับผมนะครับอันนี้ทำเวลาเป็น1วันหรือเปล่าน่าใช่ครับผมนะฮะแล้วก็ท้ายเจ้า dust ที่ผมกรองไว้ตอนต้นนะเอามากรองได้อะไรบ้างนอกจากredstone กับ iron นะผมนะฮะโอเคกรองไปครับผม ได้ทองมาอีกครับผมนะฮะเสร็จทองครับผมปึ๊บ กับ powder bone meal ครับผม แล้วก็ได้ทองมาอีกครับผมนะฮะ โอเคเอาเก็บไว้กล่องนี้นะฮะ เหล็กนี้จำนวนมากพอที่จะ craft ไปแล้วผมทองก็เหมือนกันนะฮะปึ๊บ เราได้ bone meal ด้วยนี่ครับผมนะฮะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ บางส่วนที่เก็บไว้บนที่ตัวนี่แหละนะครับผม โอเคนะครับทีนี้นะฮะเราจะพูดถึงวิธีการแปรรูปให้ไอสิ่งที่เรากรองเนี่ยผมพวกแร่แตกพวกนี้นะฮะให้กลายเป็น แร่ที่ใช้งานได้จริงครับผมนะครับ เดี๋ยวก่อนหน้านี้ผมขอเก็บของที่ไม่ได้ใช้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้กล่องนี้ครับผมนะฮะปึ๊บ ปึ๊บ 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 โอเคนะครับทีนี้เราก็เก็บของที่กะว่าจะไม่ได้ใช้แล้วเนาะนะฮะแล้วก็ผมจะเอาตัวอย่างแรกออกมาผมจะแบ่งแร่เป็นสองประเภทระหว่างแร่ในตัวเกมปกติหรือแร่ในวันดีลาก็จะมีเหล็กกับทองครับผมนะฮะผมจะเอาเป็น เจ้าทองเอาเหล็กละกันว่ามีเยอะครับผมนะครับ1 2 3 4ออกมา4อันนะผมส่วนแร่ที่เป็นตัวแทนของใน mod ก็จะเป็นแร่ของ copper ครับผมนะฮะ1 2 3 4ออกมา4อันเหมือนกันนะผมนะครับโอเคนะฮะ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเริ่มแปรรูปแร่เนี่ยเราต้องมีของพิเศษชิ้นหนึ่งก่อนนะผมนะฮะนั่นก็คือเจ้านี่ผมเจ้านี่คือค้อนของ EX Nihilo ครับผมนะฮะจะเป็นค้อนหินเหมือนกันนะผม Stone Hammer นะฮะ ปึ๊บครับว่าผมก็ได้เป็นค้อนนี้ออกมาครับผมนะครับ โอเคครับผมเลยนี้เราก็จะมี Order Beast 2อันนะผมจะเป็น Copper กับเหล็กเนาะนะฮะ โอเคนะครับโดยสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเอาไอ้พวกนี้ผมไปอัดเป็นใช้4อันมาแบบนี้ผม ปึ๊บเป็น gravel ครับผมนะฮะ gravel ครับผมแล้วก็นี่ก็เป็น Iron ครับผมนะฮะโอเคครับผมนี่นะครับก็วางแบบนี้ครับผม โอเคนะครับ จากนั้นให้เราวางแร่แบบนี้ครับผมปุ๊บแล้วก็เอาไอ้ตัว hammer ทุบครับผมนะครับ ปุ๊บนี่นะฮะก็จะได้เป็นเจ้าเป็น iron slag ออกมาส่วน ถ้าเป็นของ copper ผมปุ๊บก็จะได้เป็น copper slag ออกมาครับผมนะฮะ โอเคทุบพื้นเดี๋ยวซ่อมพื้นก่อนนะฮะ ปุ๊บนะฮะเรียบร้อยนะฮะทีนี้พอเราได้ slag มาเนี้ยผมสิ่งที่คุณต้องทำก็ผมนะฮะนั่นก็เอา slag เนี่ยไป craft ต่อครับผมนะครับโดยถ้าเป็นของ mod ไอของไอ้วานิลาหรือแร่ปกติในเกม Minecraft เนี่ยคุณจะต้อง craft เป็น iron sand ออกมาก่อนครับผมส่วนถ้าเป็นของ mod เนี่ยครับผมนะฮะพวกแร่จาก mod นะฮะสามารถทำเป็น dust และเอา dust ไปเผาแร่ได้เลยครับผมนะฮะเดี๋ยวดูผมนะครับปุ๊บใส่เข้าไปนะฮะเผา นี่ได้เลยครับผมนะครับโอเค ทีนี้เราก็มาต่อกับแร่ในเกมธรรมดาต่อครับผมนะฮะ สมมติเราได้เจ้า iron dust มาแล้วเนี่ยผม iron sand มาแล้วผมแล้วก็วางต่ออีกผมแล้วก็ทุบอีกครับผมนะครับปุ๊บ ก็จะได้เป็น powdered iron ครับผมนะฮะเป็นผงเหล็กครับผมนะครับซึ่งเราเอาเนี่ยไป craft อีกครับผมนะฮะปุ๊บ ก็จะได้เป็น iron dust ออกมาเป็นบล็อกเลยครับผมนะครับนี่นะฮะแล้วเมื่อเราได้ iron dust มาเนี่ยเราก็สามารถจะ iron dust เนี่ยไปเผาได้ครับผมนะครับ ปุ๊บเป็นแร่เหมือนกันนะผมนะฮะนี่ก็เป็นวิธีการ ได้แร่ครับ ผมนะ stone block นั่นเองครับผมนะครับนี่ได้ copper ingot กับ iron ingot มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนะครับโอเคนะฮะ เดี๋ยวเราก็ เก็บไปผมนะครับเก็บใส่ตรงนี้นะฮะพวกแร่ครับผมหรือพวกแร่เก็บใส่ตรงไหนดีครับผม by-product เดี๋ยวซ้ำกล่องหินอีกกล่องหนึ่งครับผมนะฮะ เรามีใส่หินอยู่กล่องนี้เนาะนะฮะ โอเคครับผม1 2 3 4ต้องใช้8อันป่ะครับผม8นะฮะ โอเคนะครับ1 2 3 4นะฮะเรียบร้อยครับผมแล้วก็ทำเป็นกล่อง8นะครับเรียบร้อยครับผมโอเค วางกล่องหินไว้ตรงนี้นะฮะ เปิดที่ได้ใส่กล่องนี้เป็น by-product ครับผมนะฮะ iron กับ เจ้า copper ครับผมนะฮะนี่นะครับโอเคเราก็เก็บไอ้ powder ที่เหลือนะผมไปตรงนี้ครับผม จริงๆเราก็ทำได้เลยครับผมนะฮะนี่นะไม่ต้องรอผมก็เอาพวกนี้มาผสมกันได้เลยครับผมนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็เอาไอ้พวกแร่พวกนี้มาครับผมนะครับเหมือนกันนะครับผม4โอเคเราจะแปรรูปแร่พวกนี้หมดครับผมนะฮะ โอเคนี่ก็ทำเป็น lead ครับผมเอามาให้หมดแล้วผม ปึ๊บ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  14 15 16นะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราก็เอาแร่พวกนี้ไปแปรรูปกันนะฮะ โอเคนะฮะเราก็จะทำเป็นบล็อกแบบนี้ก็ผมปึ๊บปึ๊บเหมือนกันนะผมปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ไอ้ที่มันเหลือนี่ก็มาทำเป็นไอ้บล็อกได้เลยครับผมนะฮะ โอเคแล้วก็เราก็เอาไอ้พวกนี้มาทุบกับผมนะครับปึ๊บปึ๊บทุบนะฮะ โอเค แล้วเราก็ทุบกับผมนะฮะ ทุบเป็น slag นะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รู้สึกว่า hammer ในนี้ OP จังเลยนะครับมันทุบบล็อกได้ไวมากผมจริงๆก็ไม่ต้องให้มันไวขนาดนี้เนี่ยนะฮะ โอเคได้ slag มาแล้วผมแล้วก็เอา slag เนี่ยผม ไป craft ต่อนะฮะ slag เราเหลืออีกไหมครับผมในนี้ครับผมถ้ามันรวมได้4เราก็จะเอามาให้หมดเลยครับผมนะฮะ เรามีของทองเดียวผมนะฮะทองมันจะได้เยอะผม2อันนะฮะแล้วก็อันนี้เก็บไปผมมันเหลือเศษแล้วผมนะครับปึ๊บเหลือเศษเก็บไปนะฮะ เศษ3ก็ผมนะฮะ แล้วก็ที่เหลือเศษก็เก็บไปครับผม โอเคแล้วก็ craft กันต่อครับผมนะฮะนี่ทำเป็น tin dust เลยครับผมปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็ทำเป็น lead dust นะฮะ แล้วก็ copper ก็เป็น copper dust ครับผมส่วนไอ้นี่ก็ทำเป็น บล็อกเลยครับผมนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บทำเป็นบล็อก dust เหมือนกันนะผมปึ๊บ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  โอเคเรียบร้อยนะฮะ ทำไมไม่รวมกันนะผมอ๋อนี่เป็น sand อยู่ไม่ใช่เป็น dust นี่หว่าผมแล้วก็ต้องเอามาทุบต่อผม ปึ๊บปึ๊บโอเคครับผมทุบต่อนะฮะ ปึ๊บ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  ทุบต่อไปทาเคชิครับผมปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับเรียบร้อยครับผมได้23อันนะ มีเหล็กเหลือไหมในนี้ไม่เหลือผมทองครับผมได้ ทองก็จะไม่พอเหมือนกันนะผมนะฮะ เหล็กแล้วก็ ขาไปอีก1อันเนี่ยครับผมนะก็ต้องเก็บไปครับผมนะฮะ โอเคนะครับส่วน ผมจะเผาไอ้แร่พวกนี้ก่อนนะผมนะฮะเผาเจ้า copper ก่อนครับผมนะฮะแล้วก็ อันนี้เผา แล้วก็เอาไอ้นี่มาด้วยครับผมนะเราจะได้เผาไอ้นี่ด้วยเยอะหน่อยครับผมนะฮะ โอเคแล้วก็เผาเจ้า tin ครับผมนะครับปึ๊บ copper แล้ว tin แล้ว lead เราไปไหนวะอ๋อ lead อยู่นี่ยังไม่ได้เผานี่หว่า ก็ว่าอยู่ครับผม โอเคเอาไม้อันหนึ่งครับผม โอเคไม้แปรรูปครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเผา lead ครับผม เก็บแร่มาครับผม โอเคนี่ก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะผม เก็บแร่ที่ทำเสร็จแล้วก่อนนะผมจะได้ไม่สับสนนะฮะ จริงคนดูบอกพี่ผมงงมากเลยพี่ปิดไปปิดมาเนี่ยพี่นะฮะโอเคก็นี่ก็ผมพูดไปตอนต้นแล้วไงนะเคยอธิบายไปตอนต้นแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมาทำให้ดูเฉยๆครับผมที่มันเหลืออยู่ครับผม โอเคแล้วก็เอาไอ้พวกเศษเนี้ยผมไปเศษเนี้ยมาอัดบล็อกเป็นบล็อก dust ครับผมนะปึ๊บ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  ปึ๊บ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 โอเคครับผมแล้วก็เนาะได้มา7อันน่าจะใช้ coal ได้พอดีครับผมส่วน copper เดี๋ยวก็ coal อันเลยละกันนะฮะเขาเรากองได้ครับผม โอเคทำไปครับผม ปึ๊บปึ๊บ โอเคใส่ไปครับผม ปึ๊บปึ๊บแล้วก็รอให้มันเผาจนเสร็จนะฮะ โอเคระหว่างนี้เราก็เอาไอ้ต้นไม้มาปลูกดีกว่าครับผมนะฮะ ไอ้ต้นไม้เก่าเราอยู่ไหนเนี่ยครับผม ต้นไม้เก่าปกติเรามีเยอะเลยไม่ใช่เหรอ เราเผลอไปใส่กล่องไหนเนี่ยนะฮะ เอ๊ะต้นไม้ sapling เราไม่ได้หมดนะแต่ sapling เราหายไปไหนหมดเนี่ยนะครับ อย่าบอกนะ sapling หายครับผมโอ้ my god นะฮะ bug หรือเปล่านะฮะ sapling หายนะฮะ โอเคไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราก็ปลูกไอ้พวกนี้ไปก่อนนะผมนะฮะ ปึ๊บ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  ตรงนี้มันใกล้ไปผมเดี๋ยวตรงนี้กัน โอเคเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เอาฮุกมาผมนะครับหยิบทีละอย่างสองอย่างนะฮะ น้องบอกพี่ยักช้าผมนะฮะขออภัยหนึ่งครับผม โอเคต้นใหญ่ปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่เป็นต้นธรรมดาผมนะฮะถ้าเป็นต้นใหญ่นี่ ใช้อีกนานแล้วผมนะฮะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ค่อย drop ไอ้ต้นธรรมดาเลยเว้ยนะฮะก็ตั้งให้มัน drop ต้นธรรมดานะเว้ย ไอ้ต้นอยากได้ต้นโอ๊กธรรมดาผมโอ้โหอยู่ในกระเป๋าเรานี่หว่า4อันนะฮะหาตั้งนานไม่เจอ โอเคไปครับผม ปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเคนะฮะ ปึ๊บ โอเคครับผมเราได้สปริงมากี่อันเนี่ยครับผมนะฮะ15อันนะโคตรเยอะเลยแล้วก็ขวานมาต้นไม้ครับผม โอเคนะขวานต้นไม้ครับผม ปึ๊บ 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 โอเคครับผมเก็บมาครับผมนะฮะ แล้วก็พวกของที่เราเผานี่นะพอดีครับผมนะฮะเดี๋ยวเราก็ ปกติไป ก่อนนะของเผาผม นะก้อนแล้วก็ เหล็ก7ก้อนนะฮะบอกเลยชีวิตเราเริ่มมีของใช้แล้วผมนะฮะแล้วก็ เก็บมันไปเอาในกล่องนี้ก่อนนะผมเราก็คิดว่าใช้กันต่อครับผมนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ โอเคเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับช่องว่ากด subscribe ผมก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ถ้าเราเหนื่อยล้า